เออกราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่เกม เราเนี่ยจะมาสอนวิธีดาวน์โหลดลิงก์ดาวน์โหลดลงไปใน เอาลิงก์ที่เราโหลดบาร์ลงไปใน เอ อาร์ บี เอส นั่นเองขั้นตอนแรกให้เรามากดตรงไฟล์นะทุกคนแล้วผมเป็นคนแจกนะทุกคน นะทุกคนอ่านี่จะเข้ามาในไฟล์นี้นะทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็รอครับทุกคน อ่ะแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยไม่ได้ดาวน์โหลดเออช่างมัน แม่งดูรายละเอียดซะแม่งเลยโห ไม่ได้ไม่ได้ดาวน์โหลดทิ้งใครนะครับทุกคนมันดาวน์โหลดมาเอง ไม่ได้ทิ้งใครมันเลยซ้ำโอ้โหอา reset ดาวน์โหลด reset ดาวน์โหลด เอาใหม่นะเอาใหม่นะเมื่อกี้ เฮ้อเมื่อกี้สงสัยมือลั่นอ่ะหลังจากนั้นให้กด ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะทุกคน กดเลยนะทุกคนแล้วเราก็จะได้ดาวน์โหลดอ่ะนะทุกคน แล้วเมื่อเรา ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราให้เรากดที่รายละเอียดจะจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงโอเคแล้วเมื่อมันเข้ามานี้ นี้แล้วให้เรากดไปที่ เอ เอส File Minions นั่นเองแล้วเมื่อกด เอ เอส File Minions ปุ๊บแล้ว แล้วจากนั้นเนี่ย จากนั้นเนี่ยอ๋อในนั้นนะ กลับมาที่หน้าหลักก่อน โอเคแล้วหลังจากนั้นก็ให้ไปที่ดาวน์โหลดนะทุกคน แล้วก็หาลิงก์ที่เราดาวน์โหลด ลิงก์ที่เราดาวน์โหลด โหลดมาทุกคนเออ เออใครหาเจอก็แบบเอามาเลยนะทุกคน ทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็ นี่ครับ แล้วใครที่เปิดไม่เป็นเนี่ยให้มาที่จุดสามจุดแบบนี้นะทุกคนแล้วก็กด เอ ทู นะทุกคนแล้วมาแล้วเราก็กดว่าจะเอาชื่อไหนก็ได้นะทุกคน แต่ผมจะเอาชื่อปกติของมันก็ตัดก็ได้กดนี่ แล้วเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะเอา skin ไหนเข้าใส่นั่นเอง เข้าใส่ก็ เข้าใส่นั่นเองนั่นเองแล้วเราก็กดคับลอกแล้วก็ เข้าไปที่ นั่นคนนี่ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นก็กดที่ Android แล้วกดที่ Delta แล้วก็ ไปที่ เอ อาร์ บี เอส แล้วก็กดฟินนะทุกคนแต่ด้วยความที่ผมทำแล้วเนี่ยผมก็จะไม่เอาด้วยกัน ทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ขอแค่แค่คลิปสอนสอนบ๊ายบาย